สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนไปซื้อบัวหิมะมาพี่น้องจ๋าเบิงบัวหิมะเมืองนอก หน่วยบอกยังไง <laughs> แม่ซิมอนซื้อมาในหลายอยู่แต่ว่าแบ่งขายให้หมู่ไปนำพี่น้อง อยู่ประเทศอันไหนเนเธอร์แลนด์ก็มีบัวหิมะขายเด้อจ้ะเด้อ มีแต่หัวใหญ่ๆ ผู้ใดเคยกินบัวหิมะแน่ มีคุณประโยชน์ตั้งหลายอย่างพี่น้องลดน้ำตาลก็ลดเบาหวาน แม่ซิมอนก็ไปอ่านมาคร่าวๆก็มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง บัวหิมะ อันนี้หัวน้อยๆนี่คือเจ้าเพิ่นแถมมา เดี๋ยวแม่ซิมอนสิมาปอกให้พี่น้องชมเด้อจ้าว่า บัวหิมะข้างในจังเสียสิเป็นหน้าตาจังใดบัวหิมะต่างแดนเพิ่นนะพี่น้อง คือจังมันนั่นไอ้มันเทศ ข้างนอกคือยังมันเทศบ้านเฮาแต่ข้างในก็สิบ่คือเด้อจ้ะใส่
Openmaken.
ปอกขนมให้ซิมอนก่อนเอาทุจ้าสวยๆก่อนเร็ว
Wat daar? Niet kapot maken.
ต่อพี่น้องจ้า <laughs> ลืมข้าวแล้วพี่น้อง มีประโยชน์สาระอันในบัวหิมะนี่หลายอย่างอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าแม่ซิมอนก็บ่ได้อ่านอันไหนมาหูแต่ว่ามันดีสำหรับอันในคนดูแลสุขภาพ บัวหิมะ แม่ซิมอนสิมาปอกให้เบิ่งเด้อจ้าว่า ปอกแล้วก็สิซิมให้เบิ่งว่าบัวหิมะรสชาติสีแซ่บสีกรอบคือยังเขาเจ้าเขาว่าบ่อันนี้แบบสดๆ เพิ่นบอกว่าปล่อยไว้2-3มื้อเหี่ยวๆมันจะออกหวานๆกรอบๆคอยมาชมเด้อจ้ะเด้อนี่พี่น้องต้องล้างก่อนล้างเอาดินออกก่อนจึงค่อยไปปอกเปียกได้ล้างให้สะอาด เอาดินที่ว่าติดกันกับหัวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่ซิมอนก็เลยมาในอันล่างหัวแล้วแล้วนี่หัวก็คือยังมันแก้วบาดเฮาสิมาซิมอันบัวหิมะให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อว่าแซ่บบ่แซ่บอันนี้สำหรับหัวใหญ่แม่ซิมอนสิปอกให้เบิ่งหัวใหญ่ บัวหิมะเมืองนอกเขาเจ้าปลูกไว้แม่ซิมอนซื้อโลละ5 ยูโร ก็กิโลละ200 บาทบ้านเฮาอ่ะพี่น้องถ้าตีเป็นบาทละ40เนาะ ถ้าบ่ถึงบาทละ40ก็ ไอ้180กว่า วังหนึ่งอันสามีแม่ซิมอน ลงมาเอาผลไม้พี่น้องจ้า ก็เลยปอก ข้างๆค่ะๆ <laughs> นี่พี่น้อง ปอกมาอันจะเป็นอันสีออกเหลืองๆจังซี่ล่ะจ้ะ นี่ แม่ซิมอนสิให้เบิ่งเขาเจ้าก็กินอันดิบๆเลยเด้อจ้ะบ่ได้เอาไปเฮ็ดอีหยังบางคนก็ไปเฮ็ดทับทิม อันไหนกรอบ บัวหิมะมีประโยชน์มากมายพี่น้องเขาไป search ใน Google เบิ่งเอาเด้อว่า อันไหนบัวหิมะ ดีต่อสุขภาพร่างกายเฮาอีหยังแน่ นะพี่น้อง เสร็จแล้ว บัวหิมะ หน้าตาเป็นจั่งซี้พี่น้อง ซิมเบิ่ง รสชาติกรอบหวาน สามีเบิ่ง <laughs> กินบ่ เพื่อบัวหิมะ อันนี้ไว้ท่านได้ปอกจะเป็นหัวจั่งซี้ อันนี้ปอกเราเป็นจั่งซี้พี่น้อง หวานดี กินบ่ กินบ่ มีประโยชน์เด้ สั่นหัวงึกๆ แซ่บพี่น้อง หวานกรอบ ซิมอนเรื่องเรียนมา เสียกันหนาวกับท่านถอดออกหิวเขาแห้ง
Papa.
ป้าปากบช็อกโกแลต ไปน้ำพอ
Ik maak video. Sorry. Maak jij lekker een video hebben? Ik ga lekker
ไปแล้วไปซื้อของน้ำพอแล้ว
Simon.
กินมาท่านนี่อิ่มพอส่วนไปซื้อของอยู่ร้านลิโด บัวหิมะ พี่น้อง หัวหน่อยจังซี่ก็หวานพี่น้อง อยู่เมืองไทย คงจะมีขายพี่น้องก็คิดว่า บัวหิมะ แม่ซิมอนซื้อนำหมู่ที่ว่าเพิ่นอันไหนขายทางออนไลน์ เพิ่นไปรับซื้อมาจากเบลเยียม มันว่ามีประโยชน์ดีแม่ก็เลยซื้อมันก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง มันกรอบ กรอบฉ่ำแล้วก็หวานพี่น้อง แซ่บคัก กินโชว์ไปเลยพี่น้องจ้ะ คลิปวิดีโอ บ้านๆ คลิปวิดีโอบ้านๆสไตล์แม่ซิมอน มันจะกรอบ กรุบกรับกรุบกรับ แม่ซิมอนจะหักให้เบิ่งให้พี่น้อง เสียงหัก มันกรอบจนว่าหักได้ง่าย กินง่าย อาหารโปรดซิมอนช็อกโกแลต กับขนม ข้าจะกินข้าจะแซ่บพี่น้อง แม่ซิมอนเบิ่งข่าวบ้านเฮาเขาเจ้าไปฉีดยาวัคซีน แบบ ข่อยพี่น้อง คนโคราช เบิ่งข่าวแล้วแล้ว อันบ้านเฮาอันฉีดยาวัคซีนข่วย อันในคนโคราชเพิ่นมีลูก เพิ่นมีลูกเนาะ เพิ่นจะไปยามลูกอยู่อันนครพนม บัดตาที่นี่ อันคนทางพ่อนี่ก็ไปฉีดยาวัคซีนเสร็จแล้ว ก็อันเป็นไข้เป็นหนาว 2-3 มื้อ ที่ออกข่าวดังๆ อ่ะพี่น้อง อันไหนเป็นไข้ 2-3 มื้อเสร็จแล้วก็ อันไหนเฮ็ดคลิปวิดีโอคอลคุยกับแม่ ว่าเป็นไข้เป็นหนาวจับสั่น จะเป็นตาตายบ่จั่งซี้นะพี่น้อง พอผ่านไปอัน 3 มื้อกลับมาตาย ว่าสิฉีดยาวัคซีนแล้วจะข้ามจังหวัดไปหาลูกพี่น้อง คิดฮอดลูก ก็เลยมาตายซ้ำ โอ้ ข้อยเบิ่งข่าวแล้ว น้ำตาเหลือตน ภูมิต้านทานแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้อง ภูมิต้านทานแต่ละคนมันแบบจั่งใดล่ะ บางคนบ่มีโรคประจำตัว แต่ว่าฉีดไปก็เป็น มีผล บางคนฉีดไปบ่มีผลก็คืออีกแบบหนึ่ง แต่ส่วนหลายๆ ที่ว่าแม่ซิมอนเห็นบ้านเฮาฉีดเข็มแรกบางคนก็บ่เป็นหยังเนาะ บางคนก็เป็นไข้เจ็บกระดูกกระเดี่ยว 2-3 มื้อหาย บางคนเข็มที่สองจนว่าจะเอาชีวิตบ่รอดพี่น้อง บางคนก็คือว่าเจ็บไข้ เจ็บกระดูกกระเดี่ยว เจ็บอันแบบว่าในหายใจก็สิบ่ออก แล้วก็ความดันอันไหนก็ขึ้น ไอ้ไข้ก็ขึ้นพี่น้อง 3 มื้อถ้าแม่นว่าบ่รอดก็คือร่างกายก็ทรุดจั่งซี้พี่น้อง บางคนทรุดบ่พอไปถึงมือหมอก็ตายจั่งซี้ ข้อยเห็นแล้วแล้วหลาย แต่ว่าบางทีข่าวมันก็บ่ได้ออกแตกโคบๆ เนาะ แต่ว่าแถวบ้านข้อยเขาตาย โอ้ย ข้อย เขาออกข่าวอยู่พี่น้อง แถวโคราช บางเขาเจ้าเพิ่นฉีดเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ปลอดภัยดี บางคนฉีดติ หนึ่งในล้านพี่น้อง ที่เขาว่านั่นล่ะ มาซิมมันน้อยเบิ่งพี่น้อง ว่าเป็นตาหวานคือหยังใหญ่บ่ เขาว่าอันน้อยมันจะออกหวานกว่ากัน แม่ซิมอนก็ขอให้สุผู้สุคนที่ฉีดยาวัคซีนปลอดภัยสุผู้สุคนร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ บ่เจ็บบ่ป่วย เบิ่งข่าวยามใดเบิ่งข่าวบ้านเฮายามใด โอ้เบิดคำสิเว้าพี่น้องยาวัคซีน บางคนก็ได้ฉีดดีเนาะฉีดไฟเบอร์ฉีดโมเดอร์นา บางคนได้ฉีดไอ แอคตาเซริกาแอนไอ ชิโนวะผสมกัน บางคนบ่เป็นหยังก็ดีไป บางคนเป็นแต่เต้ เสียชีวิต สงสารครอบครัวเขาเจ้า กินไปก็เว้าเรื่องวัคซีนอีกต่างหากพี่น้อง <laughs> ซาแม่ซิมันบ่ได้ดอกเว้าเลยเปื่อยไป มาซิมหน่อยๆเด้อพี่น้องว่าจะเป็นได พี่น้องหน่อยๆ ฟอใส่ปากหลายได้แทงปากพี่น้อง <laughs> กรอบหวาน เนื้อหน่อยจะแซ่บกว่าพี่น้อง เนื้อยังจะเป็นแบบฉ่ำๆอมน้ำแบบไอ้ หลายกว่าอันนี้จะเป็นแบบแน่นๆตันๆกรอบๆหวานๆ ส่วนหน่อย อันขนาดนี้กับท่านร้องให้น้อง ขนาด3 นิ้วนะพอดี อันนี้ก็สีหลายกว่า สีใหญ่กว่าก็สีออกน้ำฉ่ำๆ ครับ มีประโยชน์หลายอย่างเนาะแม่ซิมอนอ่านข่าวๆ ดีต่อสุขภาพ ร่างกาย อาหารกินเล่น อาหารว่าง คลิปวิดีโอแม่ซิมอนยาวหรอพี่น้องจ๋า กินสไตล์บ้านๆกินบัวหิมะโชว์พี่น้องจักหน่อย <laughs> ลงคลิปหลายๆก็อย่าว่าแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อคลิปบางคลิปมันเป็นคลิปสั้นที่สมัยซิมอนไอเป็นทารกกับอันแฟนน่ะ แม่ซิมอนเก็บไว้เป็นความทรงจำให้ลูกยามเวลาแม่ซิมอน อันใดขี้ข้านลงคลิปพี่น้องก็หาแต่คลิปวิดีโอเก่าๆคลิปวิดีโอสมัยอันตัวของอัดไว้หลายๆตอนลูกเป็นทารกแม่ซิมอนก็เอาลงเก็บไว้เบิ่งย้อนหลัง ยามเวลาขาดเฮ็ด YouTube พี่น้อง <laughs> จักบ่รู้ว่าตอนนี้ก็หมั่นเฮ็ด YouTube อยู่ แต่ว่าอีกต่อไปอนาคตข้างหน้าก็บ่แน่ว่าสิเฮ็ดไปส่ำใดพี่น้อง เพราะว่าครั้งหนึ่งเฮ็ดไว้เป็นความทรงจำ ครั้งหนึ่งเคยเฮ็ด YouTube นำบ้านนำเมืองเขาพี่น้องจ๋า <laughs> เก็บไว้ เพราะว่าไอ้แม่ซิมอนมีคลิปวิดีโอลูกสมัยเป็นทารกหลาย แม่ซิมอนก็เลย โทรศัพท์บ่ว่าคอม เก็บความทรงจำไว้ มันก็เต็มหลายแล้วพี่น้อง เก็บในชิปก็หลายแล้ว ก็เลยมาฝาก YouTube นำแน่ <laughs> มันก็มีข้อดีกับข้อเสียนะพี่น้อง บางคนเพิ่นเบิ่งคลิปทารกเด็กน้อย เพิ่นก็ยกนิ้วลง ข้อยก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นคิดอีหยังอยู่ ภาษาคลิปเด็กน้อยที่ว่าทารก ไอ้แม่ซิมอนเอาลงก็มีนิ้วลง แต่ว่าแม่ซิมอนก็บ่ได้ถือสาเพิ่นดอกเด้อจ้ะ เพื่อเพิ่นนั่นตาเขตาแหล่ตาอันใด แบบเพิ่นนั่นเล่น YouTube หลายๆ เพิ่นเลยกดนิ้วลง <laughs> เฮ็ดเนาะพี่น้อง ตอนที่ว่าซิมอนไอ้ปอกไข่แม่มีนิ้วลงเสยว่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เขาเจ้าเพิ่นลืมคาว เพิ่นอาจสิสับสนพี่น้อง กดนิ้วขึ้นนิ้วลง แม่ซิมอนก็บ่ได้ใส่ใจอีหยังเด้อจ้ะ แค่ว่าอยากหัวซื่อว่าคลิปเด็กน้อย อันใด อันบ่มีอันเสียงเว้าเสียงหยังพี่น้อง แม่ซิมอนเอาเพลงใส่ซื่อ <laughs> อยากหัวเพิ่น โอ้ย งึดหลาย คลิปบ้านๆ ชีวิตประจำวันแม่ซิมอน ถ่ายได้คลิปลูก ชีวิตแต่ละวันสะสมไว้ เฒ่าแก่มาคร้านเฮ็ดก็เอามาเบิ่งย้อนหลัง พอได้หัวเสียเส้นเสียเอ็น ว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง สมัยลูกเป็นเด็กน้อยเฮ็ดอีหยังไว้แหน่ ถ่ายคลิปอีหยังไว้แหน่ <laughs> พี่น้อง พี่น้อง สะสมไว้ เวลาไว้ยามเจ้าของเห็นคลิปวิดีโอเก่าๆ เจ้าของเคยเฮ็ดเนาะ ก็มาเบิ่งย้อนหลัง สะสมเป็นความทรงจำย้อนหลัง ก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เสียสละเข้ามาฟังแม่ซิมอนใช้ชีวิตต่างแดนหวานๆ เด้อจ้ะเด้อ กับงานคลายเครียดเนาะพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Simon NL channel นี้ด้วยจ้า บ๊ายบาย